ตีสามฝนตกลงมา ก็โทรสนามก็ดีแล้วล่ะครับ นิ่มดีวันนี้ นิ่มดีนะครับ นิ่มดีอาวุโส อีสานตอนบนนะครับ หกสิบ ปีคู่แรกนะครับอ๋อเอสบ็อกขอนแก่นพบศรีสุเมธชัยภูมินะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ เจอกันครับ ขอบคุณมากโต้ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ